เว็บไซต์สถิติดังเผยว่าแมนซิตี้มีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสูงกว่าอาร์เซนอลมาก แม้แต้มจะตามหลังอยู่ก็ตาม ความเคลื่อนไหวพรีเมียร์ลีก 2022 ถึง 23 หลังจากที่อาร์เซนอลบุกไปเสมอเวสต์แฮมยูไนเต็ด 2-2 เมื่อคืนที่ผ่านมาเก็บเพิ่มเป็น 74 คะแนนจาก 31 นัดนำหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เพียง 4 คะแนนแถมแข่งมากกว่า 1 นัด การเก็บได้เพียง 1 แต้มในเกมนี้ของอาร์เซนอลจากการนำก่อน 2-0 นับเป็นหนที่ 2 ติดต่อกันที่นำ 2-0 แต่จบเกมลงด้วยผลเสมอต่อจากเกมล่าสุดที่เสมอลิเวอร์พูล 2-2 ณ แอนฟิลด์ ออปตาเว็บไซต์สถิติชื่อดังระดับโลกได้คำนวณโอกาสหรือความน่าจะเป็นในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2022-23 โดยเผยว่าตอนนี้ 65.6% แมนเชสเตอร์ซิตี้ 34.4% อาร์เซนอล ในวันศุกร์ 53.1 แมนเชสเตอร์ซิตี้ 46.9% อาร์เซนอล เห็นได้ว่าเรือใบสีฟ้านำไอ้ปืนใหญ่ขาดไปเรื่อยๆ แม้ว่าตามจริงแล้วแต้มจะเป็นรองอยู่ก็ตาม สำหรับโปรแกรมที่เหลือทั้งคู่มีโอกาสได้ปะทะกันในวันที่ 27 เมษายนนี้เวลา 2 นาฬิกา คืนวันที่ 26 เมษายนในศึกพรีเมียร์ลีก 2022-23 แมตช์เดย์ที่ 33